สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ร้าน ว็อฟออฟโรด เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมพามาดู MU-X นะครับผมจัดทรงเมกานะครับล้อ ยี่สิบลบสิบแปด นะครับ ยางขนาด สองแปดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผม คันนี้ ไม่ได้ยกนะครับทรงเดิมโรงงานเลยนี่คือรถทรงเดิมโรงงานเลยนะครับอ่าจัดล้อไซส์นี้แต่งซุ้มแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับ MU-X ท่านไหนที่สนใจทำทรงนี้นะครับ อ่าก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับผมล้นนิดๆนะครับคันนี้ล้นไม่เยอะนะครับเพราะว่าด้วยออฟเซ็ตลบแค่สิบแปดนะครับ นี่ล้นล้นประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับใครที่ชอบแบบไม่ล้นเยอะนะครับใส่ซุ้มล้อนิดหน่อยก็คือโอเคเลยจบเลยคันนี้ นี่เลย นี่ หล่อสไตล์เมกันเหมือนกันนะครับผมคันนี้อ่า ลูกค้าเลือกเป็นยาง เอ ที นะครับตัวนี้เพราะว่าอ่าส่วนใหญ่จะใช้งานในเมืองนะครับเน้นขับนุ่มสบายนะครับผมไม่มีเสียง นะครับผมเสียงจะ ค่อนข้างเงียบนะครับตัวนี้อ่า นี่ หล่อแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะครับว่าจะ ล้นมากน้อยแค่ไหนอ่า ทรงประมาณนี้นะ นี่นี่ อ่านี่แค่นี้เองนะครับล้นแค่นี้เองนะครับผมสำหรับ ออฟเซ็ต ลบสิบแปดนะครับตัวนี้ ล้อขอบยี่สิบนะครับกว้างสิบนะครับผมตัวนี้ อ่า สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อโดยตรงเลยครับทางร้านนะครับหรือว่าเพจอ่า ร้าน ว็อฟออฟโรดล้อแม็กและยางรถยนต์นะครับผมติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เจ็ด ครับผมนี่อยากหล่อแบบนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะครับผม จัดให้ทุกคันแน่นอนครับผมครับวันนี้สวัสดีครับผม